สวัสดีครับ วันนี้พบกับ คิวนะครับผมวันนี้ในส่วนของช่อง IKIW Channal อ่าวันนี้จะมาอธิบายในส่วนของ พลังงานแคลอรี่ที่เราต้องเผาผลาญต่อวันครับว่าคิดคำนวณยังไงเนาะอ่าง่ายๆเลยสำหรับ วันนี้ฮะอธิบายไม่นาน ก็ในส่วนของเราจะเอาน้ำหนักตัวของเรานะฮะอ่า เรามาคูณกันว่าเราจะคูณยังไง ในส่วนของคนธรรมดา ให้เอาเอาน้ำหนักของเราคูณ ถ้าเป็นผู้หญิงคูณ ยี่สิบ ถ้าเป็นผู้ชายคูณ ยี่สิบห้า อ่าเป็นถ้าเป็นแบบนักกีฬาก็ประมาณ ให้คูณ สำหรับผู้ชายนะคูณ สามสิบห้า ถ้าเป็นผู้หญิงคูณ สามสิบ เราจะได้พลังงานแคลอรี่ต่อวันที่เราต้องกินเข้าไปอ่าอย่างน้อยที่เราต้องกินเข้าไปที่เราต้องใช้เข้าไปอ่าแต่สมมุติถ้า กินเรากินไม่ถึงล่ะ พลังงานของเราก็จะใช้ในส่วนของมวลในส่วนของโปรตีนให้เป็นพลังงานทีนี้มวลกล้ามเนื้อของเราก็จะลดลงด้วยเดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะคิดคำนวณยังไงลองมาดูฮะ ในส่วนของ ลองคำนวณดูว่าเอาน้ำหนักของเราสมมุติถ้าของผมน้ำหนักเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมคูณอ่าสำหรับผู้ชายทั่วไปเลยคูณยี่สิบห้าผมก็จะได้น้ำหนักจำนวนแคลอรี่อ่าที่เราต้องเผาผลาญเท่าไหร่อ่าลองดูว่าได้เท่าไหร่เนาะและสมมุติถ้าช่วงต่อไปฮะให้คิดในส่วนของสมมุติถ้าเรากิน สามมื้อต่อวันเราก็เอาจำนวนที่เราได้ไปกี้พลังงาน ไปหารสามหรือว่าถ้าสี่มื้อก็หารสี่แล้วลองดูว่าในแต่ละมื้อเราควรควรกินกี่แคลอรี่เนาะอ่าลองดิลองดูว่าเราได้กี่แคลอรี่ฮะต่อวันอ่าถ้ามีเป็นคำตอบแล้วทีนี้เรามาลองลองมาดูว่าในแต่ละมื้อเราต้องทานในส่วนของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเท่าไหร่อ่า ในส่วนของ คาร์โบไฮเดรตเราก็สมมติแล้วแต่การใช้พลังงานอีกแล้วแต่สมมติถ้าการฝึก แบบ endurance strength เราควรกินเท่าไหร่อ่าสมมติถ้าพวกที่วิ่งเยอะๆอย่างเงี้ย เราเขาก็ต้องควรควรในส่วนของกินในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเยอะๆแต่ว่าสมมติถ้าเป็นพวกลดน้ำหนักหรือว่าแบบออกกำลังกายเบาๆอย่างเงี้ยคาร์โบไฮเดรตอาจจะต้องเบาๆหรือว่าอาจจะเน้นในส่วนของโปรตีน มาอธิบายในส่วนของโปรตีนครับในส่วนของบุคคลทั่วไปอาจจะต้องกินแค่ เอาน้ำหนักของเรา คูณ ศูนย์จุดแปด อ่า ศูนย์จุดแปด พอต่อกรัมนะเป็นเป็นกรัมอ่านี้แล้วก็ในส่วนของสมมติถ้า endurance ทั่วไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง หรือว่าคูณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด อ่าเราจะได้จำนวนกรัมที่เราต้องกินเข้าไปอ่าในส่วนของโปรตีนจะเป็นไก่เป็นเนื้อก็ได้หรือว่าเป็นในส่วนของ strength อ่านักเพาะกายหรือว่าออกกำลังกายแบบหนักๆบิ้วกล้ามเนื้ออย่างนี้เราก็ต้องควรกินอย่างน้อย หนึ่งจุดสี่ หรือว่าสองคูณสองไปเลยจะได้เป็นจำนวนกรัมที่เราต้องได้อ่าสมมติกินอันนี้พลังงานที่ปริมาณโปรตีนที่เราต้องกินในไป สมมติถ้าเรามาคำนวณอีกว่าสมมติถ้าผมผมกินแค่น้ำหนักตัวเองแค่เจ็ดสิบสี่เราก็คูณแค่เจ็ดสิบสี่กรัมแล้วก็ คูณสี่ไปเราจะได้เป็นจำนวนแคลอรี่อ่าว่าที่เราต้องทานเข้าไปเราก็ไปคำนวณหนึ่ง เราก็กินแค่เท่าน้ำหนักตัวแค่นั้นพออ่าเท่าน้ำหนักตัวแค่นั้นพอไขมันก็จะเป็นจำเป็นเหมือนกันในส่วนของอ่าในส่วนของร่างกายแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไขมันจากเนื้อสัตว์อ่าแนะนำในส่วนของดี แต่วันนี้ก็มีในส่วนของใน Google ฮะลองไปดูว่าข้าวมันไก่จานหนึ่ง ข้าวไข่เจียวกะเพราอะไรพวกนี้ต่างๆว่าเราจะมีในส่วนของคิดคำนวณในส่วนของแคลอรี่อยู่ลองไปลองดูว่าวันนี้แต่ละมื้อ เราลองคำนวณว่าเราควรกินอะไรบ้างต่อวันและเราจะควบคุมอาหารได้เราจะลดน้ำหนักได้หรือว่าเราจะบิวกล้ามเนื้อได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของท่านที่ออกกำลังกายบางทีอาจจะไม่ต้องสูญเสียในส่วนของการออกกำลังกายที่ถึงอ่าแรงถึงสมมุติถ้ากินไม่ถึงเนี่ยร่างกายเราก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าสมมุติถ้าเรากิน ถึงในแต่ละมื้อในแต่ละวันถ้าเราออกกำลังกายมันก็จะรู้สึกว่า แรงเยอะแรงมากเนาะอ่าวันนี้ก็มีประมาณนี้ลองไปดูฮะลองไปคิดคำนวณดูง่ายๆแต่ละวันในแต่ละมื้อเราควรกินกี่แคลอรี่วันนี้ขอขอบคุณครับ